สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเผือกนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำคัพเค้กเผือกค่ะ เป็นคัพเค้กเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเผือกแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะ สัดส่วนสูตรนี้เดี๋ยวเราลงไว้ในแคปชั่นข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปดูได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากเอาเผือกใส่ในโถปั่นเลยนะคะ ไข่แดงค่ะ 8 ฟอง ตามต่อด้วยกะทิ เทเลยค่ะ น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำตาลทราย วันนี้เราทำ2สูตรนะคะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วเดี๋ยวเราก็ปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเนียนดีเลยนะคะ เทเลยค่ะ เราร่อนแป้งนะคะ แป้งกับผงฟูใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมสีผสมอาหารเป็นสีม่วงเพิ่มสีสันให้กับเค้กเผือกของเราด้วยนะคะ เราคนส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เราจะผสมสีม่วงลงไปนะคะ เอาเป็นสีม่วงค่ะ คนผสมส่วนนี้แล้วเข้ากันดีแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกันค่ะ เราจะมาตีในส่วนของไข่ขาวกันนะคะ พอเป็นฟองหยาบๆเราใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ครึ่งช้อนชาค่ะ ทยอยใส่แป้งสัก3ครั้งนะคะ ทยอยใส่แป้งสัก3ครั้งนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราเช็คเป็นปากนกแบบนี้นะคะ ตัดฟองอากาศค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราไปผสมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไข่ขาว คนผสมกับในส่วน แรกที่เราผสมไว้สัก 2-3 รอบนะคะ แบ่งส่วนแรกออกมาก่อนค่ะ หอมเผือกมากๆเลยนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดเตาอบวอร์มเตาไว้นะคะ ใช้ไฟ 170 องศาค่ะ เราถ่ายใส่ถ้วย สำหรับเทนะคะ แล้วเราก็เทใส่ถ้วยที่เราจะเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าโดยที่หั่นเผือกเป็นลูกเต๋านะคะในชิ้น ค่อนข้างใหญ่นิดนึงยายหั่นให้ เราใช้มือเราล้างมือแล้วนะคะ no drama นะคะ เพราะว่าเราทำกินเอง เผือกนี่ก็เผือกจากสวนยายชวดค่ะยายชวดปลูก เราก็เลยได้มาทำขนม เอาไว้ทานกินเอง เผือกชิ้นใหญ่ไม่เป็นไร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบกันนะคะ ใช้ไฟ 170 องศา เป็นเวลา 25 นาที หรือก็เช็คสุกเอาค่ะ เตาแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ว้าว สุกออกมาแล้ว สุกออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็นำออกจากถ้วยนะคะ ร้อนมากๆนำออกจากถ้วยขึ้นผึ่งค่ะ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราก็จะนำเค้กของเราขึ้นผึ่งให้คลายร้อนนะคะ ให้เย็นสนิทดีค่ะ หอมเผือกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเช็คความนุ่ม นุ่มนะคะ หอม หอมมากๆค่ะ สุกดีนะคะ อร่อย หวานกำลังดีค่ะ หอมเผือกมาก ใช้ได้เลยนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกับเมนูใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ